โอเคครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง dodowas นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะมาอัดคลิปและเราว่างแล้ววันนี้ แต่ไม่ได้ว่างทั้งวันนะ ก็ต้องไปหาหมอด้วยเนี่ย แล้วกำลังจะกินข้าว ถ้าพูดผิดประการใดก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าเราถ่ายสดๆเลย เออ เราไม่ได้มีการตัดต่อการอะไรทั้งสิ้นไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเลย อ่ะเดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อน โอเค แล้วก็มีประเด็นหลายเรื่องเลยนะที่อยากพูดเนี่ยแต่ว่าเวลามันโคตรน้อยเลย เราก็ปรับเป็นผจญภัยหรือว่าที่ราบก็ได้ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องแบบสิ่งของที่ใช้ในการจับคนป่ากันที่มันเกี่ยวกับการจับคนป่า โอเค เคลียร์ของแป๊บหนึ่ง โอเค ช่วงนี้เราก็ว่างอยู่แล้วก็มาทำ เออเราจะพูดถึงไอเรื่องการจับคนป่าก่อนเลย โอ พี เอ ย่างเนื้อสัตว์เนี่ย คือมันใช้ได้เฉพาะโหมดสร้างสรรค์เท่านั้นนะ น่าจะใช่ เพราะว่ามันคราฟไม่ได้ไง หาไม่ได้ ถ้าผมเข้าใจผิดอะไรเนี่ย ขอโทษด้วยครับปฐมพยาบาลแพ็คมันก็ใช้ดอกทานตะวันกับขนแกะนะ ขนสีขาว แล้วขนสีขาวหาจากไหน ขนสีขาวก็หาจากพวกแกะเนี่ย ห้ามเอาขนสีดำนะ เพราะว่ามันบอกว่าขนสีขาว ต้องเป็นขนสีขาวนี่นะครับ แล้วพอเราฆ่าเขาแล้วน่ะ เขาก็จะ drop เนื้อเลเวลแล้วก็ขนแกะ เนี่ยฮะ นั่นแหละ เดี๋ยวหาไข่แกะก่อน โอเค นี่ไงก็เป็นสีขาว ก็ฆ่าเขา นี่ นี่เห็นไหมที่ drop เนื้อกับกับขนแกะนะครับ แล้วดอกทานตะวันหาจากไหนอะดอกทานตะวันหาจาก biome แบบ พวกเป็น biome แบบที่โล่งกว้างอะนะสวรรค์หน้า เดี๋ยวบอกนะครับว่าเป็น biome แบบไหน เดี๋ยวหาให้ก่อนนะแป๊บนึงครับ เนี่ยครับก็จะเป็น biome เนี่ยครับ นี่ดอกทานตะวันนะ เนี่ยนะครับ ดอกทานตะวันเออมาเดี๋ยวทำให้ดูปึ๊บ นี่ไงดอกทานตะวันได้แล้ว ง่ายมากเลย ไบโอมนี้แหละครับ แล้วสิ่งที่เราจะพูดต่อไปก็คือ เอ่อคาถากระดูกอะไรสักอย่างนะครับ คาถากระดูกค้อนนะครับ ก็ใช้กระดูกอสูรแล้วก็ก้อนผลึกและแสงเรืองนะครับ แล้วก็ดอกทานตะวัน เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าที่สามอย่างนี้มันหามาจากไหน เดี๋ยวขอทำอุปกรณ์ก่อนนะแป๊บนึง อ๋อต้องไปกินข้าวก่อนนะทุกคน